อ๋อตอนนึกว่านบทิ้งไว้ตรงกลาง
เปล่า เปล่านบเรียกอาร์โทเวอร์มา
โดดลงไอ้รูเฮียนี่ซะ
เอาดิ
Max Empty
มึงทำดิ
<laughs>
เฮีย
แม่งทำหลุมหน้าโดดชิบหาย
รูถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆรูมันจะดูดด้วยนะเว้ย
เพื่อนกูแม่งเห็นรูไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ย Charger มาจากไหนวะ
มันจะโดดใส่เองจ้ะ
อืมจริง
แต่ท่านมา
กลัวปะล่ะกลัวปะเล่า
เล่นคอมมานโดสีนุ
กูเรียกอยู่ กูเรียกอยู่มันกำลังจะมาสี่วิสี่วิกัน
ไม่ตาย สู้ๆนะ
โอ้
ไอ้เหี้ยปีนไม่ได้เหรอ
โอ้
เออ
สวย
ชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งปีนไม่ได้พ่อมึงไอ้สัตว์
เออเมื่อกี้บอกฝีมือยังกดไอ้นั่นปุ่มยังอยู่อ่ะ
เออ
ปุ่มกูยัง
เอา
ปีนไม่ได้
ไอ้เหี้ย มึงจะตายกันหมดไม่ได้ ไอ้สัตว์แล้วสัตว์โลกมันเก็บไม่ได้ไอ้เหี้ย กูสภาพกูเห็นเพื่อนจมทีละคนเลยไอ้สัตว์โอ้
มึง
my god
ปลาที่อื่นนะมึงอย่าปลาลงน้ำนะ
เฮียเป็นเฮล เป็น HellDiver เฮียเจอ Charger เจอไททันไม่ตายโดนน้ำตายห่า
อีควาย
แล้วซิมโพคือไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
แซมเปิลหมดนะ
จ้างแม่ง
กลับบ้านเถอะไอ้เหี้ยกูบ้านละ
ไอ้เหี้ยแล้วกูอยู่
มัน
พวกมึงไอ้เหี้ยกูอยู่บนต้นไม้อะมึงดูดิ
กูต้องวิ่งเลาะตรงนี้ไปอ่ะฮะ
ดูดิดูดิอยู่ข้างบนดิ
อ๋อไหน
เฮ้ย
อ้าว มนุษย์วานอนเหรอไอ้เหี้ย
<laughs> แล้วกูตายไปเนี่ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เต้นไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ไอ้สัตว์ อย่างเหี้ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยชีวิตจะหมดแล้ว
แป๊บนึงกู โอ้ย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 
โอ้ยก่อนเลยตอนเนี้ยโอ้ยก่อน
1 2 3 3
โอ้ยก่อน
โอ้ย ใครก็ได้ขออีกนัดนึงขออีกนัดนึงขออีกนัดนึง
แป๊บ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 
ได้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 ไม่มีปัญหา
3 นาที
โอเคมีปัญหาแล้ว
เรียกแล้วเรียกแล้วเรียกแล้ว
โด
ลวงไปซะไอ้กลวก
เอ้ยแล้วใครเอาปืนช็อตกูเย็ดแม่
ขอโทษ กูเปิดกูเอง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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเติ้
กู
ลคงไม่ใช้โรเวอร์แล้วใช่ไหมกูเอาอะไร
เอาผม ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเลย
โอ้ ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เมื่อกี้อย่างฮาเมื่อกี้กูยิง Charger อยู่กูขาเปรี้ย
ไอสัตว์อยู่ดีไปแปะ โอ้ยมันจะฆ่ากูมันจะฆ่ากูมันจะฆ่า
เหมือน โดนไฟช็อต
จอดจอดจอด Charger จอด
ฉันจะจอดหรือเปล่าไม่รู้แต่กูจะจอดได้ไอ้เหี้ย ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์โอ้เหี้ยโลเวอร์แม่ง
โอ้โห
เอ้ยเออ
โอ้ย
ไปทุกคน
แม่งไม่ลงไอ้เหี้ยลงต้นไม้ไอ้สัตว์
เยี่ยมมาก
ได้แล้วชีวิตของพวกเราก็ถูกปกป้อง
ไอ้เหี้ยแม่งลงต้นไม้ทุกลูกเย็ดแม่
และชีวิตเราก็โดนปกป้องด้วยต้นไม้ จากใครจากเพื่อนเราเอง ไอ้คน ไอ้สัตว์
เราทำสำเร็จว่ะ
หมายถึงว่าเอาชีวิตรอดกลับมา
ใช่
ใช่ โอ้ย
แต่เฮียจริงตอนที่กูอะสู้ Charger อยู่อะมันยืนอยู่หน้ากูนบยิงช่วยกูอะไฟฟ้าแม่งลอดตูด Charger มาโดนขากูแล้วตัวกูก็ล้มไปเลยอะ
ปิว แปะ ไอสัตว์กูโคตรชอบเลย
ไอ้ sample มันหายไปไหนเยอะแยะวะกูว่ากูเก็บมาดิ
จมน้ำไอ้เหี้ย
จมน้ำตายหาวอะไรเงี้ย
เออ
ปีนไม่ได้
ไอ้เหี้ย มึงจะตายกันหมดไม่ได้ ไอ้สัตว์และสัตว์โลกมันเก็บไม่ได้ไอ้เหี้ย กูสภาพกู
อุ้ย คนที่ขับหุ่นยนต์กรุณาดูเพื่อนมึงด้วยไอสัตว์
ทั้งที่แม่งไม่มีแมลงแล้วไอ้สัตว์
โอ้
อ้าว
อ้าว
เอ้า
ไอ้เหี้ยกูไม่เห็น
ไอสัตว์ เต็มข้อ
ไอ้เหี้ยพื้นแม่งเละจนกูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยอะ
เมื่อกี้กูนึกว่ากูเป็นตัวเอกเดอะบอยอยู่ดีๆเพื่อนกูก็หายไปโดนเอเชียนวิ่งชน
ไอสัตว์
ไอ้เหี้ยก็เนี่ยเหมือน
โดนเอเชียนวิ่งชน
ไอสัตว์อย่างเหี้ย ไป
กดอะไรมีรีวะเติ้ล
แล้วกันน็อต
เอากันยัดแม่
อ้าว
เอ้า
ใช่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 
ใช่
แป๊บนึงนะขอกินน้ำแป๊บนึงนะ
เหี้ยเดียว
เดี๋ยวเพิ่ม
ไม่อนุญาต
พลัง เฮ้ย
เฮ้ยให้เพื่อนกินเถอะ
โอเคโอเค
เพื่อนกูสาห์กระดกขนาดนั้น
หมอบ หมอบเดี๋ยวนี้
นี่มึงสั่งกูเหรอ ครับผม
ทำไม
ปกป้องป้อมปืนเอาไว้
ด่านทาง ทำไมด่านคุณจะไม่มีระเบิดไว้เฮีย
มัน
ตุมตามตุมตามตุมตาม
กินไปขนมเลยสัส
นี่
ตูมตามเหรอ
นายพวก
เออ
นี่นายพวกพลังแห่ง
ปกป้องคอมอต้าเอาไว้
ไปนะกูขอ
โอ้ย
ไอ้เหี้ย1 2 3 4 5 6 7ไป
2 3 4 5 6 7 3 4 5 6 7
โอ้หุ่นยนต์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 
4 5 6 7 5 6 7 6 7
6 7
7
ไอ้เจ็ดแม่เอ้ย
4
กูขึ้นหุ่นยนต์แล้วไอ้เหี้ย ไอ้แซกอยู่ไหน
กูกำลังวิ่งไปพาราแกนวัน
อยู่ตรงแม่งอยู่ตรงมุม
ไปไปไปทุกคน ทุกคนวิ่งกันนะ
โอ้ย
โอ้
โอ้ยกูปีนได้กูปีน
เรียกกูหน่อยเรียกกูหน่อย
กูถึงแล้วกูถึงแล้ว
เรียกกูหน่อยเรียกกูหน่อย
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
ต้น
เรียกแล้วเรียกแล้วกูเรียกตกยานเลยกูเรียกตกยานเลย
แล้วใครขึ้นยานว่ามันนับวิไอ้เหี้ย
ใครขึ้นยาน
กูเอากูขึ้นเองโทษที
กูอยู่ในยานอยู่ในยานอยู่ในยานมาเร็ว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 
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวคนไปเลยเดี๋ยวคนไปเลย
ไปไปไปเลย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 
ยัง นี่เหมือนหรอ
ลงอันนี้ได้คอนเทนต์แน่นอนอะไรเงี้ย
ลุยเลย
เตรียมอัดคลิปไว้หนึ่งคนแหละ
ถ้ากูไม่อ่านไอ้เหี้ยไฟล์กูจะเต็ม
โอ้ยแต่เขาพูดตามตรงนะ ไม่มีหรอกคอนเทนต์อ่ะเพราะตานี้พวกเราจะจริงจังเว้ย
เออ
เฮ้
โอเค
ได้
ย
เย็ดเท
ไม่มีหรอกลงไปก็แบบลงไปเราก็ยิงให้พวกแม่งให้หมดบอกว่าคอนเทนต์ใครจะมี
้
โอ้ไปกิจเฮียไปกิจแม่งมีเดจิต3ตัวเฮีย
เดนจิเหรอเชี่ยตึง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 
ไอ้เฮีย โปรติตามึงหยุดอย่างนี้เลยโปรติตา5ตัวไอ้สัตว์
โปรยตา5ตัวไอ้สัส
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี่มาอีกแล้วขึ้นเลยขึ้นเลย
โอ้
ไปกูมา 500ขึ้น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 
ขึ้นเลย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 
นก
ไอ้เหี้ยตายวินาทีสุดท้ายเหรอ
เห็นแล้วมันขึ้นยาเยอะ
ใครตายวะ
นกโดน
ยังเห็นนก
นกโดนต่อยตายต่อหน้ากูเลยไอ้เหี้ย
ไปอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ทำไมอะนบโดนเลยนะ
โดนไอ้
โดนไอ้ตัวใหญ่ๆอ่ะที่มือข้างหนึ่งพ่นไฟข้างหนึ่งเลื่อยอะไม่ตบนกตาย
ไอ้เหี้ย
เหี้ย การจะวิ่งขึ้นยานแล้วใช่
แล้วแม่งตาย แล้วแม่งตายตอนนี้แม่งกำลังขึ้นยาแล้วอ่ะไอ้เหี้ย อีกนิดเดียวอ่ะไอ้เหี้ยอีกนิดเดียวมันกลับมาแล้วเราลบ
เสียสละชีวิต ไม่มีหรอกคอนเทนต์อ่ะ
เออ
เพราะตานี้พวกเราจะจริงจังเว้ย จะไม่ใส่ก่อนนะ
นบนบ นบนบนบเคยเห็นตัวร้ายมาริโอปะ
ไหน
เป็นไงรู้ปะ
เป็นไง ตึงตุ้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 ง
นบนี่มึงรู้แล้วปะไม่มีเวลาให้เสียไม่มีเวลาไม่มีเวลาให้เสียใจแล้วเราลงต่อด้วย
ไหน ลงไปต่อดีกว่าไอ้เหี้ยสุคุนะคุง
คุณทำไมต้องทำตามผมผมสั่งให้คุณทำอะไรก็ต้องทำผมบอกให้คุณถูพื้นตอนที่ฝนตกคุณก็ต้องทำ
โอ้โห ทำพี่
เอ้ยกูเอาอะไรไปอีกอันดีวะอีกอันหนึ่ง
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมตัวกูมันเลอะเลือดขนาดนั้นวะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยหุ่นยนต์ไม่มีเลือดไม่ใช่เหรอ
ทำความชั่วไปยังไง
น้ำมันน้ำมัน น้ำมันมันสีแดงหรือเปล่า
โอ้โหน้ำมันสีแดงไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์น้ำมันพ่อมึงสิ เหี้ยโคตร
อ้าวแล้วกูลงไงอ่ะ
สู้ๆนะ
แล้วลงไง การอย่า ไอ้ที่
อย่าเถอะ <laughs> เก็บชีวิตไว้ อย่านะ
ไหลไหล
ไอ้สัตว์เลเตอร์อยู่ฝั่งตรงข้ามโอ้ยเฮียคงกระโดดได้มั้ง
ไหล
โอ้ย
โอ้ยอ้าว อยู่ไหนวะไอ้ terminal อยู่ไหน
นี่เดี๋ยวอะไรจะละ
อยู่แถวแถวไอ้ แถวไหนวะเฮียลืม
อโศก
เอออโศก
อยู่
ไอ้สัส
อยู่โคราชอ่ะ
อันนั้นก็มี
กูปกป้องมึงอยู่
ไป
ไปเลยเนาะ
เอาของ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 
ไปเลย ทำเหมือนเดิมแล้วเนาะ วิ่งเหมือนวิ่งวิ่งวิ่งเหมือน The Forest
เฮ้ยอันนี้ กู
Forrest Gump ไอ้สัตว์
รับมาแล้วใช่ไหม
The Forest ที่อะไรนะมันเกม
เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยทอมแฮงค์ทอมแฮงค์กูไปอยู่ในป่าแล้วนะไอ้เหี้ย
แล้วไง เธอแรกนี่จำชื่อหนังไม่ได้